ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเด้อ อ่ายี่ห้อ haier นะครับ <laughs> อ่านกับหัวกับหางเนี่ยเออนั่นว้าขนาด อ่ายี่ห้อ haier ครับ อ่าแกะมาเลยครับ ป้าบ ป้าบป้าบนะครับแกะมาเลยครับนี่ครับ อืมนี่นะครับ มือเห็นมือหนึ่งก็ เป็นตากล้องเห็นมือหนึ่งก็ ทำงานอืมเข็มมือสิบมือกับเฮ้ยเนาะ ทศกัณฐ์นะครับแบบทศกัณฐ์ มือหนึ่งทายเดี๋ยวเนาะ ก็แกะออกมาเลยครับนี่ เดี๋ยวก็จะไปติดในห้องน้ำมันนะครับ อ่ามีฝักบัวอยู่นะครับ เดินสายมาลงมานั่งกันตอนนี้นะยังไม่ได้จัดสายแต่ ครับเดี๋ยวจะไปติดส่วนนั้นนะครับ ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ